เห็นดังนั้นก็ปิ๊งไอเดีย นี่ไงพี่อาทิตย์ ดูคนนั้นสิ ใครทำให้เขาถอดผ้าห่มได้ก่อน คนนั้นแหละชนะ แล้วลมก็เสริมว่า ส่วนเจ้าก็แอบอยู่หลังเมฆไปก่อนนะ บางทีการพิสูจน์ตัวเองก็ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเสมอไป